สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอกำลังจะไปทำงานนะคะ วันนี้นะคะ เราได้ทำงานแค่2คนนะคะ วันนี้จะพาไปดูบรรยากาศ วันทำงานนะคะ ว่าวันนี้จะยุ่งแค่ไหนนะคะ ระหว่างทางนะคะ ก็จะเดิน ท่ามกลางต้นไม้แบบนี้นะคะ อากาศ วันนี้นะคะดีมากๆ ระหว่างทางนะคะก็จะเดิน ไปท่ามกลาง ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ รื่นร่มนะคะร่มรื่นนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้ทำงานกันแค่2คนนะคะ ปกติแล้วก็จะมีประมาณ3คนนะคะ ร้านอาหารที่นิวซีแลนด์นะคะจะมีทั้งเป็นแบบรีสอร์ทคือนั่งทานในร้านนะคะแล้วก็เป็นแบบ take away นะคะแบบ take away ก็คือซื้อกลับบ้านนะคะแพ็คใส่กล่องนะคะไม่สามารถที่จะนั่งทานข้างในร้านได้นะคะแต่ว่าก็บางที ก็จะมีโต๊ะข้างนอกให้นั่งทานแบบว่าเปิดกล่องนั่งทานได้เลยก็มีนะคะแล้วร้านที่เราทำอยู่ก็เป็นร้าน take away นะคะคือซื้ออาหารกลับบ้านนะคะ และลักษณะงานของเรานะคะก็คือมีตอนนี้มีอยู่2คนใช่ไหมคะ เอจะทำข้างในในครัวด้วยนะคะช่วยข้างในด้วยแล้วก็ ถ้ามีโทรศัพท์มานะคะก็ต้องรับโทรศัพท์รับออเดอร์นะคะแล้วก็ถ้ามีลูกค้าหน้าร้านนะคะก็ต้องรับลูกค้าที่หน้าร้านนะคะพอเสร็จแล้วนะคะไม่มีอะไรข้างหน้าแล้วนะคะก็จะเข้ามาช่วยในครัวนะคะก็ทั้ง ช่วยแพ็คนะคะตักข้าวนะคะแพ็คใส่กล่องใส่ถุงนะคะแล้วก็ช่วยทอด entree นะคะช่วยดู entree ช่วยจับ entree ขึ้นนะคะก็คือบางทีก็ต้องคอยช่วยดูนะคะบางทีว่าถ้า เชฟนะคะยุ่งมากๆนะคะทำไม่ทันเนาะปกติแล้วจะมีอีก1คนนะคะแต่วันนี้เรา ทำแค่2คนนะคะก็มาดูบรรยากาศกันนะคะว่าวันนี้บรรยากาศจะเป็นประมาณไหนนะคะจะยุ่งหรือเปล่านะคะ ถ้าเชฟว่างนะคะ จากการผัดหน้าเตานะคะ ก็จะมาช่วยตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือการที่จะมาทำงานที่ต่างประเทศนะคะ มาทำงานที่นิวซีแลนด์เนี่ย คุณไม่สามารถที่จะเลือกทำงานได้เฉพาะอย่างค่ะ อย่างเช่นงานตัวเองนะคะ งานของฉันนะคะ ฉันจะทำแค่นี้นะคะ อาจจะมีเป็นบางร้านได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากแล้วก็คือเราจะต้อง ทำงานช่วยกันเป็นทีมนะคะ ช่วยกันทำทุกอย่างนะคะ ลักษณะงานที่นิวซีแลนด์เนี่ยนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะว่าอาจจะไม่เหมือนลักษณะงานตาม โรงแรมที่เมืองไทยนะคะ ร้านอาหารที่เมืองไทยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า ประเทศนิวซีแลนด์นะคะเขาจะจ้างพนักงานเป็นรายชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะไม่ได้จ้างพนักงานเยอะนะคะ แบบว่าเอามานั่ง ชิลๆมาทำงานชิลๆไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือเขาจ้างเป็นชั่วโมงนะ การทำงานก็จะต้อง ทำจริงๆนะคะ คือไม่ได้แบบทำกระยอกกระแยะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ คนงานก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายเป็นรายเดือนเนาะ จ่ายเป็นรายชั่วโมงนะคะ ทุกอย่างนะคะ ถ้าอะไรทำได้ช่วยกันได้ก็ต้องช่วยนะคะ คือต้องทำงานเป็นทีมนั่นเองนะคะ เพื่อนๆชมบรรยากาศกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะดูแล้วนะคะ คงจะไม่ยุ่งนะคะ เพราะว่าเป็นวันธรรมดาเนาะไม่ใช่ศุกร์เสาร์นะคะ ปกติแล้วนะคะ ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยจะ ยุ่งมากๆนะคะ ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเขาจะ ชอบออกไปเที่ยวกันมาเป็นแบบ family เป็นครอบครัวเลยนะคะ ก็จะยุ่งแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะแบบ ไม่ยุ่งมากสักเท่าไหร่ก็จะชิลๆนะคะ ก็ลองดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ ประสบการณ์ตรงของเอนะคะที่ทำงานมา หลายๆร้านอาหารนะคะ แล้วก็ทำงานกับเพื่อนร่วมงานหลายๆแบบนะคะ ก็เจอมาหลายรูปแบบนะคะ กับ คนร่วมงานบางคนนะคะ ที่ทำงานด้วยกันนะคะ เขา จะทำงาน ในส่วนของเขานะคะ เขาจะไม่ทำงานส่วนของคนอื่นก็คือ จะไม่ช่วยคนอื่นนั่นเองนะมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมคะคือการทำงานสมควรที่จะต้องช่วยกันนะคะ ให้มันเสร็จไปได้รวดเร็วนะคะ ตามกำหนดเวลาไม่ได้มีการเกี่ยงงานนะคะ ว่าฉัน ทำแค่อย่างนี้นะคะ เธอทำอย่างนั้น ฉันจะทำของฉันเท่านี้เท่านั้นนะคะ ก็เคยเจอแบบนี้มาก็มีนะคะ แล้วก็ มีอีกหลายๆรูปแบบเลยนะคะ คือถ้าใครที่อยากจะ มาทำงานที่นิวซีแลนด์นะคะ ต้อง รับตรงนี้ให้ได้นะคะ ถ้ามาแล้วอาจจะเจอหลายรูปแบบแล้วก็ลักษณะงาน นะคะ แต่ละร้านอาหารไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็น Take away นะคะ ก็อาจจะเบาๆหน่อยนะคะ อาจจะงานไม่หนักมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นแบบ นั่งทานในร้านไม่ได้เป็นรีสอร์ทเนาะ แต่ถ้าเป็นลักษณะของ รีสอร์ทนะคะ ร้านอาหารนะคะ ก็จะมีหลายที่นั่งอีก มีจำนวนที่นั่งต่างกัน มีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะ แล้ว ลักษณะการทำงานก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ความ ยุ่ง ความ งานยุ่งนะคะ งานก็จะหนักเบาไม่เท่ากันด้วยนะคะ ก็ให้ทุกคนเตรียมรับมือตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าเราจะมาเจองานลักษณะไหนนะคะ ถ้างานร้านที่ไม่ busy มากไม่ยุ่งมากก็จะไม่เหนื่อยมากนะคะ แต่ถ้าร้านที่ เป็นร้านใหญ่นะคะ แล้วก็ลูกค้าเยอะยุ่งมากๆนะคะ ก็เตรียมตัวไว้เลยนะคะ ต้องเตรียมรับมือกับ สิ่งที่บอกว่างานหนัก งานยุ่งนะคะ ทุกคนถ้าอยาก มาทำงานต่างประเทศนะคะ หลายๆคนก็ต้องอยากได้เงินอยู่แล้วนะคะ ต้องมีความอดทนให้มากๆ ถึงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ก็ตัวนี้ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆได้เตรียมตัวตรงนี้กันด้วยนะคะ และเชฟนะคะ บางทีนะคะ ก็จะต้องทำคนเดียวในครัวนะคะ ทั้งผัด แกงทอด แพ็คอาหารต้องทำให้ได้นะคะ เพราะว่าการจ้างพนักงานก็คือมีจำนวนจำกัดนะคะ บางร้านนะคะ บางทีนะคะ อาจจะต้องรับออเดอร์ด้วยนะคะ รับลูกค้าคิดเงิน พูดคุยกับลูกค้าทำงานที่หน้าร้านหน้า front ด้วยนะคะ เชฟ บางร้านก็ทำแบบนี้นะคะ มีนะคะทุกคนทำทุกอย่างให้ได้ ถ้าร้านนั้นเป็นแค่ร้านเล็กๆนะคะ คือเขาจะจ้างคนไม่เยอะ บางทีคนไม่พอนะคะ เหลือคนเดียวเนี่ยก็ต้องวิ่งทำให้ได้ทุกอย่างนะคะ คุณจะไม่สามารถที่จะ ทำตามใจคุณได้นะคะ การที่จะมาทำงานเมืองนอกก็คือต้องทำตามนายจ้าง หรือ manager สั่งจัดการให้นะคะ คือถ้าเขา ให้เราทำอะไรยังไง ก็คือต้องทำตามเขานะคะ จะมาเอาตามอารมณ์ตามใจตัวเราเองไม่ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ เราจะต้องมาเจอนะคะ งานต่างประเทศนะคะ บางทีนะคะ เอเคยทำงานไปนะคะ ร้องไห้ไปด้วยนะคะ เพราะว่า มัน อดทนอดกลั้นน่ะ คือต้องอดทนน่ะ อดทนจนแบบ ต้องร้องไห้เสียน้ำตา เพราะว่าสู้เขาไม่ได้ พูดอะไรไม่ได้ เถียงไม่ได้ เพราะเราเป็นลูกจ้างนะคะ คือยังไงเราก็ต้องทำตามนายจ้าง เพราะว่าถ้าเรายังอยากได้เงิน อยากได้ รายได้ อยากได้เงินเดือนจากเขาอะ เราก็ต้องยอม แล้วก็ต้องอดทนสู้นะคะ ทำงานไปทางน้ำตานะคะ เจอมาหลายๆหลายๆรูปแบบนะคะ หลายๆร้านอาหารเนี่ย นายจ้างก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ให้ทุกคนเตรียมรับมือนะคะ ว่า เราจะต้องมาเจออะไรอีกหลาย ๆ แบบนะคะ ที่ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะแต่ละร้านนะคะที่ทำงานเนี่ยจะไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะเอก็นำบรรยากาศการทำงานวันที่ไม่ยุ่งของเอนะคะ แล้วก็วันที่เราทำงานแค่ 2 คนมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้ให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศนะคะสำหรับร้านเทคเอา a y เล็ก ๆ แบบนี้นะคะว่าถ้าทำงาน 2 คนนะคะ จะไปยังไงนะคะ จะรอดไหมนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางมาที่นิวซีแลนด์มาทำงานนะคะ ในร้านอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นเชฟนะคะ หรือเป็นผู้ช่วยในครัวนะคะ หรือเป็นพนักงานหน้าร้านนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นบรรยากาศนะคะ การทำงานว่ามีประมาณไหนบ้างนะคะ ยังไงแล้วนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนจะชอบกัน แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนได้บ้างนะคะ ถ้าชอบเอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเอนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย